ยั่วยวนชวนรัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย กวีมนตรา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมดเพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 4 รักจริงๆ หรือแค่หลงภาพลักษณ์ ร่างอรชรทรุดลงกับพื้น ปิดหน้าร้องไห้ ไม่อาจซ่อนความเสียใจไว้ได้อีกแล้ว ทั้งยามนี้ยังพ่วงไปด้วยความอับอายขายขี้หน้าอีก เมื่อครู่ณัฐยาผลักหล่อนออก ก่อนคว้าเสื้อแล้ววิ่งฉิวเปิดประตูออกไปจากห้อง คุนิตาร้องไห้สะอึกสะอื้นค่อนคืน คนร่างสูงไม่ได้หนีหายไปไหนณัฐายุนั่งฟังอยู่หน้าประตู หญิงสาวไม่สามารถเข้าไปนอนในห้องได้อีกแล้ว เพราะกลัวว่าตนเองจะห้ามใจไม่ไหว พี่ขอโทษนะนัตตี้ พี่ทำแบบนั้นกับนัตตี้ไม่ได้จริงๆ พี่ขอโทษ ณัฐายุได้แต่พร่ำพูดกับตนเอง ถอนหายใจด้วยความหนักใจ เธอไม่น่าตอบตกลงมารดา รับหน้าที่แทนน้องสาวฝาแฝดที่หนีหายไปเลย การแต่งงานไม่ใช่จบแค่วันแต่งงาน แต่นั่นมันคือวันเริ่มต้น ณัฐายุไม่ได้หลงลืมว่าการแต่งงานร่วมหอลงโรงกับคุนิตา จะต้องเกิดความสัมพันธ์ทางกายขึ้นแน่นอน ทว่าณัฐายุนั้นพยายามหลบเลี่ยงมาตลอด แกล้งหลับบ้าง บ่นเหนื่อย หรือทำเป็นธุระติดพัน ให้หล่อนหลับจึงค่อยย่องเข้ามานอนในห้อง ตลอด2 อาทิตย์ที่ผ่านมาณัฐายุพยายามทำหน้าที่สามีแทนน้องสาวฝาแฝดเป็นอย่างดีณัฐายุมักจะตื่นก่อน จึงเป็นคนตระเตรียมเสื้อผ้าชุดอาบน้ำและแปรงสีฟันให้สาวเจ้า ได้รับคำขอบคุณเป็นรอยยิ้ม และเสียงหวานๆยิ่งทำให้ใจสั่น มื้อเช้าเธอก็เป็นคนเข้าครัวทำให้ ไม่ได้รบกวนแม่บ้านที่ติดสอยห้อยตามคุนิตามา อันที่จริงมันก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำมาโดยตลอด เพียงแต่ว่ายามนี้เพิ่มคุนิตาเข้ามาอยู่ในชีวิตแค่นั้น การตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรให้หล่อน จึงเป็นกิจกรรมที่ณัฐายุเต็มใจและพอใจเป็นอย่างมาก หญิงสาวเชื่อว่าเธอสามารถดูแลคุนิตาให้มีความสุขได้ และน่าจะดีด้วย หากมีเรื่องเดียวที่ไม่สามารถทำให้ได้ คงเป็นเรื่องความสัมพันธ์แบบสามีภรรยา แม้เนื้อนวลตรงหน้าช่างเย้ายวนหอมอบอวลเพียงใด ก็ต้องหักห้ามใจ ไม่รู้เพราะมารดาไปล่วงรู้อะไรมาหรือไม่ หลายวันถัดมาณทายุและคุนิตาจึงได้รับตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พักวิลล่าสุดหรูฉลองฮันนีมูนถึง1 อาทิตย์ท่านกำหนดวันและเวลามาเรียบร้อยโดยไม่ถามไถ่เธอสักคำพอโทรไปท่านก็บอกแค่ว่า ร้านคาเฟ่กิ๊กก๊อกนั่นฉันจะหาคนมาดูแลแทนช่วงที่แกไม่อยู่ หลังจากนั้นเธอก็ได้แต่แนบมือถือ ฟังที่มารดาสั่งความยาวหลายนาทีเรื่องสำคัญคงเป็นเรื่องทำตัวดีๆอย่ามีพิรุธและถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางกายพอเธออึกอักมารดาก็รู้จนได้ว่าตลอด2 อาทิตย์ที่ผ่านมาคงเป็นการนอนร่วมเตียงกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง ฉันบอกแกว่าให้ทำทุกอย่างเหมือนสามีภรรยาไม่ใช่หรือไงทำไมแกไม่ทำ น้ำเสียงคุณนงนีเกรี้ยวกราดโมโหที่ลูกรักหนีหายตามหายังไงก็ไม่พบส่วนลูกอีกคนก็ไม่ได้ดั่งใจพูดหรือบอกอะไรก็ขัดใจไปซะหมด แม่จะให้ยิมมีอะไรกับน้องสะใภ้ตัวเองได้ยังไงแม่ใช้อะไรคิดเนี่ย ณทายุเองก็ชักโมโหที่ต้องโดนบังคับให้ทำเรื่องไร้สำนึกเช่นนั้นสุดท้ายเธอก็ยอมเป็นลูกอกตัญญูไม่ฟังมารดาพูดตัดสายแล้วยังปิดมือถืออีกด้วยทว่าก็ไม่อาจรอดเงื้อมมือคุณนงนีไปได้เพราะท่านส่งคนรถให้มารับทั้งณทายุและคุนิตาขึ้นรถไปส่งยังสนามบิน ยามนี้ทั้งณทายุและคุนิตาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วกำลังรอเช็คอินเข้าพักวิลล่าสุดหรูติดทะเลอยู่ร่างสูงมองใบหน้านวลที่ผินมองทะเลอย่างสนอกสนใจเธอเองจึงมองฟ้าก่อนก้มมองนาฬิกาเกือบ5 โมงเย็นแล้วแดดเริ่มไม่ค่อยมีจึงออกปากชวนเจ้าหล่อนไปเดินเล่นริมหาดระหว่างรอเช็คอินคุณนิตายิ้มกว้างตาเป็นประกายพยักหน้าหงึกๆตอบรับทันทีณทายุมองแล้วอมยิ้มเอ็นดูหล่อนซะจริง ทั้งสองเดินเคียงคู่กันไปตามทางของหาดที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ไร้เสียงสนทนามีเพียงลมพัดเอื่อยๆกับเสียงลมหายใจแผ่วเบา คุณนิตาเอาแต่ก้มหน้ามองปลายเท้าใบหน้าสวยไม่แม้จะเงยหน้าขึ้นมามองทะเลเหมือนที่เจ้าหล่อนต้องการเห็นมันอย่างใกล้ชิด ส่วนณทายุก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับทะเลฟ้าครามสีสวยเช่นกัน ตาคมสวยเอาแต่มองร่างอิ่มไม่คลาย โอ๊ย เสียงหวานอุทานขึ้นณทายุสะดุ้งมองใบหน้าสวยที่บัดนี้ขมวดคิ้วน้ำตารื้นเล็กๆตาคมไล่สายตาไปตามที่คุณนิตามองเปลือกหอยอยู่ใกล้ๆเท้าคู่เล็กคิ้วเข้มขมวดบ้างเมื่อเห็นว่าเท้าบอบบางนั้นมีเลือดติดอยู่สาเหตุคงมาจากเปลือกหอยนั่นที่บาดเข้าให้ นัตตี้ระวังค่ะ เสียงทุ้มร้องบอกขณะเจ้าหล่อนขยับกาย แขนจึงพาดที่เอวคอดประคองไม่ให้หล่อนล้มคุณนิตายกเท้าขึ้นเลือดไหลหยดลงกระทบพื้นทรายสีหน้าหล่อนไม่ดีดูท่าจะเจ็บมากทันเท่าความคิด พี่ยิ้ม แม้ตกใจแต่เสียงคุณนิตาก็ยังเบาหวิวณทายุอมยิ้มขณะกระชับร่างบางขึ้นแนบอก ตรงล็อบบี้น่าจะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาล คนตัวสูงพูดขณะเดินกลับมายังโรงแรมเสมองรองเท้าของตนเองและคุณนิตา เดี๋ยวค่อยมาเอารองเท้าก็แล้วกัน นัตตี้ไม่เป็นอะไรมากพี่ยิ้มไม่ต้องอุ้มก็ได้ค่ะ หล่อนบอกอุบอิบแก้มสาวแดงซ่านเห่อร้อนขึ้นมาเมื่อได้ใกล้ชิดคนรักอกกว้างอบอุ่นซะจริงแต่ทำไมนะสามีของหล่อนจึงไม่เข้าหาพาหล่อนไปยังวิมานชั้นฟ้าสักที ความน้อยใจบังเกิดขึ้นอีกครั้งใบหน้าสวยม้อยลงสีหน้าเศร้าถนัดตา เจ็บแผลเหรอคะอีกประมาณ50 เมตรก็ถึงล็อบบี้แล้วค่ะทนหน่อยนะ เสียงทุ้มดูร้อนรนทว่าช่างนุ่มนวลอ่อนโยนเหลือเกินคุณนิตารู้สึกถึงแรงเหวี่ยงที่มาจากคนตัวสูงออกแรงเดินให้ไวขึ้นคิ้วเรียวขมวดมุ่นไพล่คิดถึงความหลังจวบจนปัจจุบันณัฐยาอ่อนโยนต่อหล่อนตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะคงเป็นเมื่อ 2-3 อาทิตย์นี้เองกระมัง การแต่งงานมันดีจริงๆแต่จะดีกว่านี้ถ้าพี่ยิ้มจะสอนเรื่องอย่างว่าให้ได้รู้จัก คนเท้าเจ็บลอบมองร่างสูงที่รับกล่องปฐมพยาบาลมาจากพนักงานก่อนยวบตัวลงและเริ่มทำแผลมือเรียวจับเท้าเล็กอย่างทนุถนอมปัดฝุ่นออกและเริ่มล้างเท้าด้วยน้ำสะอาดก่อนจะบรรจงเช็ดแผลและใส่ยาคุณนิตาสะดุ้งเล็กน้อย เจ็บเหรอคะ สีหน้าณทายุดูตกใจและกังวลแต่เมื่อคนตัวเล็กส่ายหน้าทั้งยังส่งยิ้มมาจึงเบาใจ ไม่เจ็บค่ะแต่แสบนิดๆทนหน่อยนะ คุณนิตาใจสั่นน้ำเสียงและท่าทางที่อ่อนโยนพาเอาใจหล่อนลอยเคว้งไปไกลณัฐยาที่เคยรู้จักไม่ใช่คนอ่อนโยนเช่นนี้ก่อนแต่งงานหล่อนพบพานแต่ความเย็นชาจากอีกฝ่ายทว่ายามนี้มีแต่ความนุ่มนวลชวนฝันราวกับเป็นคนละคน ตลอด2 อาทิตย์ที่ผ่านมาณัฐยาดูแลหล่อนเป็นอย่างดีทั้งหุงหาอาหารตระเตรียมเสื้อผ้าให้และยังทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆโดยไม่รบกวนแม่บ้านอีกด้วยความผิดปกตินี้เต็มไปด้วยความเคลือบแคลงชวนสงสัยแต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเหตุใดณัฐยาถึงดูเปลี่ยนไปขนาดนี้ ลมอุ่นรดลงที่เท้าทำให้คุนิตาหลุดจากความคิดภาพคืนเข้าหอย้อนเข้ามาในหัวคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่คุนิตาสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนรักที่คบหาดูใจกันมากว่า2 ปี ภายนอกณัฐยายังคงเหมือนเดิม จะว่าเหมือนเดิมก็คงไม่ใช่ณัฐยาในวันแต่งงานดูยิ้มแย้มมากกว่าปกติดวงตาคมสวยแสดงอารมณ์มากขึ้นไม่ทำหน้านิ่งตาแข็งกร้าวอย่างเคยจะว่าไปกลิ่นของณัฐยาก็เปลี่ยนไปด้วยปกติคุณนิตามักได้กลิ่นน้ำหอมแบรนด์หรูดูสะอาดจากคนตัวสูงทว่านับตั้งแต่คืนแต่งงานทุกครั้งที่ณัฐยากลับจากทำงานหล่อนมักได้กลิ่นกาแฟ ขนมเค้กหรือกลิ่นขนมปังที่อบใหม่ๆลอยมาจากเจ้าตัว หลายครั้งถึงขนาดลอบดมเสื้อที่อยู่ในตะกร้าผ้ารอซักซะด้วยซ้ำยังตั้งข้อสงสัยในใจว่ากลิ่นพวกนี้มาได้ยังไงหรือจะเป็นกลิ่นน้ำหอมใหม่ก็ไม่ใช่เพราะหล่อนไม่เห็นณัฐยาฉีดน้ำหอมเลยตั้งแต่แต่งงานกัน นัตตี้ จะว่าไปคนตรงหน้าไม่เหมือนพี่ยิ้มคนเดิมเลยสักนิดที่เหมือนก็มีแค่ใบหน้าและส่วนสูงเท่านั้นเอง นัตตี้คะ หรือคนที่หล่อนแต่งงานด้วยจะไม่ใช่ณัฐยากันอยู่ๆความคิดนี้ก็แล่นเข้ามาในหัวอีกครั้ง คุณนิตาสะบัดหน้ากับความคิดเพ้อเจ้อนี้ เป็นอะไรคะ คุณนิตาสะดุ้งเล็กน้อยที่ใบหน้าสวยคมยื่นมาใกล้ในดวงตาที่จ้องมองสะท้อนใบหน้าของหล่อนอยู่ณัฐยาส่งเสียงถามอย่างห่วงใย เจ็บแผลเหรอคะงั้นเข้าที่พักที่พูลวิลล่ากันเลยดีกว่าทางพนักงานแจ้งว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ณัฐายุพูดพลางพยุงร่างอรชรขึ้นยืนเห็นหล่อนลงน้ำหนักแค่เท้าข้างเดียวและเดินอย่างยากลำบากก็อดห่วงไม่ได้สุดท้ายก็ต้องอุ้มขึ้นอกแล้วพานั่งรถกอล์ฟไปยังวิลล่าที่พักคุณนิตาแก้มแดงขึ้นอีกรอบคราวนี้ลามไปถึงหูและลำคอด้วยหล่อนเขินจนแทบแทรกแผ่นดินหนีแขกที่มาพักรวมทั้งพนักงานมองเป็นตาเดียว ร้อนเหรอคะนัตตี้ทำไมหน้าแดงตัวแดงแบบนั้น มืออุ่นยกขึ้นมาอังหน้าผากสวยคุณนิตามองท่าทางที่เป็นห่วงเป็นใยนั่นแล้วยิ่งใจสั่นทำไมณัฐยาถึงได้อ่อนโยนและใส่ใจขนาดนี้ เอ ตัวก็ไม่ร้อนนี่คะหรือว่าเพราะอากาศร้อน ใบหน้าสวยคมมองไปรอบๆพลางขมวดคิ้วเพราะพื้นที่วิลล่ามีแต่ต้นไม้อากาศถ่ายเท ร่มรื่นเย็นสบายไฉนคุณนิตาถึงได้ตัวแดงราวกุ้งลวกเยี่ยงหนี ไปโรงพยาบาลไหมคะ คนที่ไม่ได้ป่วยรีบส่ายหน้าทั้งมือไม้ก็ปฏิเสธพลวัน นัตตี้ขี้ร้อนนะคะพี่ยิ้ม อ๋อ โอเค งั้นถ้าถึงบ้านพักพี่จะเร่งแอร์ให้เย็นๆเลยนะคะ ณทายุส่งยิ้มให้พลางโอบไหล่คนที่เธอคิดว่าป่วยนั่นยิ่งทำให้คุณนิตาสะท้านไหวใจเต้นไม่หยุดหากหล่อนจะไม่สบายก็คงเป็นเพราะการดูแลเอาใจใส่ของคนข้างกายนั่นแหละ คนอะไรก็ไม่รู้คิดจะอุ้มก็อุ้มไม่ถามไม่พูดอะไรเลยใจสั่นไปหมดแล้ว คุณนิตานั่งปากสั่นตัวสั่นอยู่บนเตียงเพราะแอร์ที่ถูกปรับให้องศาต่ำจนเข้าขั้นหนาวยะเยือก หล่อนไม่น่าบอกณัฐยาเลยว่าเป็นคนขี้ร้อนทั้งๆที่จริงๆหล่อนขี้หนาวจะตาย หิวไหมคะ คนร่างสูงที่เดินเข้ามาในห้องถึงกับชะงักเพราะยามนี้ร่างอิ่มได้ถูกห่อด้วยผ้านวมผืนหนาเหลือแค่ตาที่ยังคอยสอดส่องอยู่หล่อนห่อตนเองราวกับดักแด้เห็นแล้วก็อดยิ้มขันไม่ได้มือเรียวยาวคว้ารีโมทแล้วปรับอุณหภูมิให้เป็นปกติณทายุเหล่มองคนที่บอกว่าตัวเองร้อนทั้งๆที่ปกติหล่อนขี้หนาวจะตายทุกคืนที่นอนร่วมเตียงร่างนุ่มนิ่มจะกระแสเข้ามาให้โอบกอดอยู่ทุกวัน เคยห่มผ้านวมให้หนาๆแต่สุดท้ายคนขี้หนาวก็ยังขอเข้ามาซุกไออุ่นจากเธอคิดแล้วก็ขำยายหล่อนจึงบอกเช่นนั้น จะให้พี่สั่งอาหารมาที่นี่ไหมคะ คุณนิตาปลดผ้านวมออกมาวางที่ตัก นัตตี้อยากไปกินที่ริมหาดค่ะเห็นว่ามีบาร์เครื่องดื่มอยู่ตรงนั้นด้วยมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะพี่ยิ้มจะว่ายน้ำไหมคะ คนร่างสูงส่ายหน้าทันทีหญิงสาวไม่ถนัดอวดหุ่นให้ใครดูแม้เพียรออกกำลังกายจนหน้าท้องมีร่อง11ก็เถอะเธอขอเก็บความภาคภูมิใจในหุ่นตนเองไว้ชื่นชมเพียงลำพัง นัตตี้อยากว่ายนะคะแต่ คนหน้าหวานเบะปากก้มมองเท้าตัวเอง จริงๆแผลก็ไม่ได้ใหญ่มากอีกสักวันสองวันค่อยลงเล่นน้ำที่สระก็ได้ค่ะ เอ็นดูคนตัวเล็กที่อยากว่ายน้ำซะจนอดใจไม่ไหวจึงยื่นมือไปลูบศีรษะเบาๆแต่พอรู้ว่าทำในสิ่งที่ไม่ควรณทายุก็ถอยห่างการกระทำเช่นนั้นทำให้คุณนิตาน้อยใจหล่อนช้อนตามองคนรักอย่างไม่เข้าใจตอนหล่อนเจ็บยังเป็นห่วงนักหนาถึงขั้นอุ้มขึ้นอกทว่าเมื่ออยู่ตามลำพังเพียงแค่สัมผัสกายเล็กน้อยก็ไม่ต้องการแล้วหรือไร คุณนิตาสงสัยและสับสนจริงๆถ้านัตตี้ยังไม่หิว นอนพักสักนิดแล้วค่อยออกไปหาอะไรกินกันนะคะ ณทายุบอกแล้วหันหลังกลับคว้าเอากระเป๋าเสื้อผ้าทั้งของเธอและของคุณนิตามาจัดเข้าตู้คุณนิตาได้แต่ลอบถอนหายใจมองเงียบๆทำไมรู้สึกว่าไม่ใช่พี่ยิ้มไปทุกวัน คนอย่างณัฐยาวงศ์จักรานั่นเหรอจะหยิบจับเสื้อผ้าเข้าตู้เองท่าทางดูคล่องแคล่วราวกับทำมันมาเป็นร้อยๆพันๆครั้งคบกันมาสักพักใหญ่คุณนิตาไม่เคยเห็นมุมนี้ของณัฐยาสักครั้งคนเย็นชาคนนั้นส่วนมากชี้นิ้วสั่งซะมากกว่าคนร่างสูงต้องมีคนคอยปรนนิบัติพัดวีตลอดเวลาก็ว่าได้ตระกูลวงจักราเป็นผู้ดีเก่าที่ยังมั่งคั่งและมีชื่อเสียงในวงสังคมคุณนิตารู้ดีว่าณัฐยารักษาหน้าตาตนเองแค่ไหนคนคนนั้นมักเชิดหน้าดูหยิ่งผยองและกดคนที่ต่ำกว่าในคราวเดียวกันน่าแปลกที่หลายๆครั้งพี่ยิ้มของหล่อนทำกิริยามารยาทไม่ดีต่อคนอื่นแต่ใจก็ยังรัก รักจริงๆหรือแค่หลงภาพลักษณ์ เอ๊ะนี่เป็นครั้งแรกที่คุณนิตารู้สึกเช่นนี้คนที่หันหลังพับผ้าเก็บใส่ตู้เรียบร้อยใช่ณัฐยาจริงๆหรือเปล่าทำไมหล่อนไม่รู้สึกคุ้นเคยเลยนะ